นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึงเห็นเด็กกับโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าฮัก แต่อายฮู้บ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารัก แต่แห้งอกหักบ่ม
เข้าถึงทำไวทันใจประชาชนต้องทีมงิ้วรายไซโรงโขนรวมใจ
ี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
นำทีมโดยนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยอดีตกำนันตำบลไซโรงโขนสิบปีเน้นการทำงานที่แก้ไขปัญหารวดเร็วพร้อมทำงานร่วมกับประชาชนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลงิ้วรายที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่
เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วรายโปรดเลือกนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วรายอดีตกำนันตำบลไซโรงโขนสิบปีจบการศึกษาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรพร้อมสานต่อก่องานใหม่ใส่ใจชาวตำบลงิ้วรายตำบลงิ้วรายจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้นางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้ชาวตำบลงิ้วลายโปรดเลือกนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจ
หนึ่ง
ต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลงิ้วรายนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เบอร์หนึ่ง
เดอะทิด ดอทคอม
เบอร์หนึ่งทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลงิ้วรายให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วรายคนใหม่เลือกนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ มจะเป่าคาถามหาระรวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน
นางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลงิ้วรายตั้งใจจริงไม่ทิ้งปัญหาขออาสาพัฒนาตำบลงิ้วรายโปรดเลือกนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ตำบลงิ้วรายจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้นางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้งิ้วลายไซโรงโขนพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใส โอมจะเสกคาถาลงนะหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนตำบลงิ้วรายต้องเดินหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนพัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวไกลเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวตำบลงิ้วราย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ทีมงิ้วรายไซโรงโขนรวมใจขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาตำบลงิ้วรายนำทีมโดยนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตกำนันตำบลไซโรงโขนสิบปีมีประสบการณ์การทำงานท้องถิ่นทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลงิ้วรายให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเพื่อสานต่อทุกการพัฒนาของตำบลงิ้วรายให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องมีทิศทางตรงใจตรงความต้องการของชุมชนโปรดเลือกนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน นคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เลือกตั้งนายกอบตครั้งนี้อย่าตัดสินใจผิดพลาดเลือกคนดีเลือกคนฉลาดเลือกนักปราชญ์อย่างนางสาวสุริพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยเป็นนายกอบตคนใหม่ไม่ผิดหวังโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชนพร้อมทำงานทันทีอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกนายกอบตคนใหม่เลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นเลือกทีมงิ้วรายไซโรงโขนรวมใจเลือกนางสาวสุรีพรหวงบานชื่นหรือกำนันหอยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เราอย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดีเขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรีบ้านเมืองจะพัฒนาเราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม
ตำบลงิ้วรายจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้นางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้ชาวตำบลงิ้วรายไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนเลือกทีมงานที่มีประสบการณ์ในการบริหารอย่างมืออาชีพเลือกนางสาวสุรีพรพวงบานชื่นหรือกำนันหอยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยี่สิบแปด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ